ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็ได้ OSRAM CBI Laser นะครับ เอามาทดสอบนะครับ ตัวนี้เป็น Gen 2 นะครับผม Gen 2 นะดูลักษณะของเขาก่อนนะครับ มันจะมีแผ่นระบายความร้อนที่เป็นแกนนะฮะ เพื่อกระจายความร้อนไปด้านหน้านะครับ ให้มันกระจายความร้อนไปทั้งหมดนะครับ ทดสอบแล้วนะครับและนี่หางของเขานะฮะ ดูหางดูปีกของเขานะฮะ ยาวมาก ยาวมากนะครับ ถ้าลงถนนเนี่ย4เลนนะสบายเลยนะครับผม แล้วก็คัตออฟเนี่ยก็คม แสงตรงท้องนะครับ ลงเยอะมากเลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟสูงนะครับ ไฟสูงก็ถือว่าโอ้ดีเลยนะครับ เป็นดวงเข้มตรงกลาง นะตัวนี้เป็นเลเซอร์ เลเซอร์ตัวนี้จะส่งได้ไกลมากนะครับผม ถ้ารวมต่อเข้ากับไฟสูงด้วย มันจะเพิ่มความกว้างแล้วก็มีเลเซอร์ตรงกลางทำให้เรามองไกลขึ้น ครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับ รายละเอียดอยู่ด้านล่างนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ